ถึงพี่เจนนี่ฮะเดินทางไปพร้อมกันพี่ยังไงครับ
ค่ะก็ เราไปพร้อมกันนะคะ ก็ไป flight เดียวกันนี่แหละค่ะ ค่ะ
พี่เจนนี่เป็นยังไงบ้างนะคะสภาพจิตใจ
ก็ปกติค่ะ
แต่วันนี้พี่เจนนี่ยังไม่พร้อมจะเจอสื่อหรือไงครับต้องไปทางอื่น
นานาไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าก็ต่างคนต่างมาค่ะ
ตอนนี้เจนนี่เข้าไปรอข้างในหรือยัง
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ ยังไม่ได้ติดต่อเลยค่ะ ใช่
เข้าไปแล้ว
อ๋อ อันนี้นานาติดต่อเขาไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวก็นัดกันแค่ไปเจอกันข้างในค่ะ
ได้มีปรึกษากันก่อนไหมฮะสำหรับว่าจะออกเดินทางพร้อมกันแต่ต้องเช็คอินยังไง
อ๋อไม่ได้คุยอะไรกันขนาดนั้นนะคะ ก็เหมือนเดินทางปกติอะค่ะ ค่ะ
หลายคนมองว่าแบบพี่นานาเป็นตัวหลอกหรือเปล่า
โอ้ยไม่หลอกละค่ะนานามีลูกมาด้วยมีครอบครัวมาด้วยก็เป็นปกติเหมือนเราเดินทางไปต่างประเทศก็เป็นปกติแบบนี้แหละค่ะ ก็คือเหมือนกับเราต้องไปเจอคุณแม่พี่เวย์ด้วย แล้วก็มีงานต้องทำด้วย แล้วก็เหมือนกับเป็นไปครอบครัวค่ะ
ทริปนี้อยู่กับพี่เจนนี่ตลอดเลยไหมคะพี่นานา
เออก็จริง ๆ ก็คือเขาก็ปกติเจนนี่เขาจะไป vacation ของเขาอยู่แล้ว ทุกปีบ้านเขาก็อยู่ที่นู่นนะคะ ก็ต่างคนต่างไปแต่เราไปด้วยกันอ่ะอันนี้ก็ไปด้วยกัน
คือวางแผนไปด้วยกัน
คือจริงๆมันเป็นแผนตั้งนานแล้วค่ะ เพราะว่ามีไปแอบไปดูคอนเสิร์ตด้วยคอนเสิร์ตต้องจองตั๋วตั้งนานนะ เพราะฉะนั้นก็เลย เป็นแผนที่วางมานานแล้วค่ะ
นานเท่าไหร่ครับพี่
นานเท่าไหร่ก็นานค่ะ เพราะว่าเปิดจองปั๊บเราก็รีบจองตั้งนานเลย
แต่สภาพจิตใจพี่เขาเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ปกติดีนะคะ
หลังจากมีการด่าก็คือได้นัดการคุยกินข้าวกันยังไงบ้างไหมคะ
นัดกันกินข้าวค่ะเพิ่งเจอกันไปเมื่อ2 วันก่อนค่ะ
กับกลุ่มเพื่อนๆกัน
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
นี่ว่ายังไงบ้างฮะหลังจาก
ก็คุยปกติค่ะ ก็สารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้างปกติ
มีปรับทุกข์ไหมครับพี่นานา
ไม่มีอะไรขนาดนั้นค่ะ
เห็นว่ากลับมาเขาต้องมาเจอสื่อด้วยในงานบวงสรวงเขาพร้อมจะตอบไหมคะ
อันนี้นานาไม่ทราบเลยค่ะก็คงต้องอันนี้ต้องถามเจนนี่เองนะคะ
นานาคะในส่วนของเจนสุดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะเขาเครียดกับข่าวที่ออกมา
เออจริงๆนานาจะบอกว่าอันนี้ก็คือ ตัวเจนเองได้คุยกันแล้วนะคะ เราไม่มีแบบนั้นนะคะ จะมาแบบว่า หลอกพี่ๆนักข่าวคือเจนเขาบอกเป็นความผิดพลาดของเขาเองคือเขาจำวันผิดจริงๆ แต่เราคุยกันว่าเราจะไปสิ้นเดือน แล้วมันก็ใกล้ๆสิ้นเดือนเจนก็เข้าใจว่าสิ้นเดือนแล้วคงไปกันแล้วเมืองก็ฝากของอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าก็
ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจจะสับหลอกหรืออะไรพี่ๆนักข่าวนะคะ
แต่ในส่วนกลุ่มเพื่อนๆนี่ก็ไม่มีใครน้อยใจว่าเอ้ยต้องมาตอบคำถามแทนเพื่อนแล้วมาโดนข่าว
อ๋อเพื่อนเราค่ะ เราเป็นเพื่อนกันตั้งไม่ว่าเรื่องดีเรื่องไม่ดีเราก็ยินดีกันอยู่แล้วค่ะ
นี่เรียกว่าพาเพื่อนไปรักษาแผลใจป่ะ
อ๋อไม่หรอกค่ะ ก็ไปปกติค่ะค่ะ
เห็นพี่พอลล่าบอกว่าพี่เจนนี่ขอโทษ
ค่ะ
เพื่อนๆเห็นพี่พอลล่าบอกว่าพี่เจนนี่ขอโทษเพื่อนๆ
ทำให้เพื่อนเดือดร้อน
เข้ามายุ่งเกี่ยว
ก็นิดนึงค่ะ ก็เหมือนกับเกรงใจเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วทุกคนก็เพื่อนกันนะเนาะใครมีปัญหาอะไรเราก็ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรสำหรับทุกคนที่จะตอบคำถามพี่ๆนักข่าวอะค่ะ
พี่นานาพักด้วยกันไหมคะ
เออค่ะ ก็ไปนานาไปแค่ไม่กี่วันนะคะแต่เดี๋ยวเจนนี่เขาก็อยู่ต่อค่ะ
แล้วตอนขากลับที่จะไปรับเพื่อนกลับ
โอ้ไม่แน่ใจละค่ะเขาคงไปได้กลับได้มั้งคะโตแล้วนะ <laughs> ค่ะ พอไหม
ห่วงเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เห็นว่าเพื่อนก็ไป
อ๋ออันนี้ไม่ทราบอะค่ะค่ะ ไม่มีอะไรนะ ไม่ค่ะ
ที่นี่คนเดียว
นะคะ ค่ะขอบคุณเนาะพี่เนาะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ